สำหรับท่านใดนะคะที่อยู่จังหวัดนนทบุรีค่ะ อาจจะทราบว่าบริเวณนี้นะคะมีศาลเจ้าแม่ทับทิมที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่อายุร้อยกว่าปีเลยทีเดียวค่ะ ตั้งอยู่บริเวณท่าน้ำนนท์นะคะ ด้านวงเวียนหอนาฬิกาเทศบาลนครนนทบุรีค่ะ นั่นคือศาลเจ้าแม่ทับทิมริมแม่น้ำเจ้าพระยาปากคลองบางขวางจังหวัดนนทบุรีนั่นเองค่ะ ศาลเจ้าปึงเถ่ากงม่าหรือศาลเจ้าแม่ทับทิม ตั้งอยู่บนเลขที่ เก้าสิบเอ็ด ซอยพิบูลสงคราม สิบห้า อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรีค่ะ การเดินทางนะคะไม่ยากเลยค่ะ หากท่านใดสะดวกทางเรือก็สามารถลงที่ท่าน้ำนนท์นะคะ แล้วก็เดินเข้ามาสักระยะหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ ส่วนเวลาเปิดทำการนะคะ เปิดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ จะบอกว่าที่นี่นะคะมีลมเย็นสบายแล้วก็บรรยากาศดีนะคะ ด้วยสถาปัตยกรรมจีนที่มีความงดงามเก่าแก่ค่ะ รวมถึงที่สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นเขตอภัยทานค่ะ ที่เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่เกิดใครจะมาทำบุญหรือทำทานโดยการปล่อยปลานะคะ ที่ศาลเจ้าแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ช่องไปดีมาดี Channel หนึ่งเก้าสองแปด แนะนำเลยค่ะ ศาลเจ้าปึงเถ่ากงม่าหรือศาลเจ้าแม่ทับทิม เป็นศาลที่ชาวจีนนะคะทำการค้าในเมืองนนทบุรีหรือจังหวัดนนทบุรีค่ะ ได้มากราบไหว้ขอพรหรือบูชากันมากนะคะ แล้วต่อมาได้ร่วมการบริจาคทรัพย์จัดสร้างศาลเจ้าขึ้นมาใหม่ เป็นศาลเจ้าแบบเก๋งจีน ดูใหญ่สวยหรูนะคะ แล้วก็งดงามด้วยสถาปัตยกรรมจีนค่ะ สำหรับประกอบพิธีอัญเชิญองค์เจ้าแม่จุ้ยบัวเหนียวเทพเจ้าหรือเทพธิดาแห่งสายน้ำนะคะ ที่ประชาชนชาวจีนค่ะให้ความเคารพนับถือ เนื่องจากชาวจีนจากแผ่นดินใหญ่ เมื่อมีการติดต่อค้าขายทางทะเลหรือข้ามน้ำข้ามทะเลส่วนใหญ่ค่ะ จะอัญเชิญองค์เจ้าพ่อจุ้ยหรือเจ้าแม่จุ้ยบัวเหนียวเทพธิดาแห่งสายน้ำและองค์เจ้าแม่ทับทิมมาประดิษฐานมากับเรือสินค้า เช่นกับในศาลเจ้าแม่ทับทิมปัจจุบัน ประดิษฐานองค์เจ้าแม่จุ้ยบัวเหนียวและเจ้าแม่ทับทิม แต่ชาวจีนที่ศรัทธาจะเรียกแปะกงแปะหมาประดิษฐานคู่กันนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีองค์เจ้าพ่อหลักเมืองประดิษฐานที่ศาลเจ้าแห่งนี้ด้วยเช่นกันค่ะ เนื่องด้วยจังหวัดนนทบุรีนะคะ เป็นย่านการค้าทางเรือที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เมื่อครั้งกระโน้นนะคะ หรือสมัยก่อนค่ะ ได้มีสินค้าส่งทางเรือจากปากน้ำโพเมืองนครสวรรค์ และอีกด้านหนึ่ง เข้าคลองอ้อมหรือแม่น้ำอ้อมเข้าคลองบางใหญ่ล่องเรือไปถึงอำเภอสองพี่น้องเมืองสุพรรณบุรีเลยทีเดียวค่ะ เจ้าแม่จุ้ยบวยเนี้ยวมักจะถูกเรียกขานกันชื่อหนึ่งว่าเจ้าแม่ทับทิม จากพลอยสีแดงทับทิมอันเป็นเครื่องประดับประจำองค์ที่สวมใส่อยู่เสมอ ต่อมาพ่อค้าแม่ค้าชาวจีนในจังหวัดนนทบุรีคิดจะสร้างศาลเจ้าประจำจังหวัด เพื่อเป็นที่เคารพบูชาของชาวตลาดนนทบุรี เมื่อสร้างแล้วเสร็จนะคะ จึงได้อัญเชิญองค์เจ้าแม่ทับทิมเข้ามาประดิษฐานไว้ภายในศาล รวมทั้งได้จำลององค์เจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ ที่ประดิษฐานอยู่ที่ศาลเจ้าปากคลองอ้อม เข้าประดิษฐานด้วย และนับจากนั้นมานะคะ ทั้งชาวจีนและบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ดังกล่าวนะคะ ต่างก็อาศัยกันอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ทำมาค้าขายร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยทีเดียวค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ รับชมแล้วสนใจนะคะ หรือต้องการเข้ามากราบไหว้หรือขอพรบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลเจ้าแม่ริมน้ำเจ้าพระยา เทศบาลนครนนทบุรีแห่งนี้นะคะ สามารถมาได้เส้นทางทางท่าน้ำนนท์นะคะ หรือผ่านศาลากลางหลังเก่านะคะ มาสุดทางนะคะ ก็จะเจอศาลเจ้าพ่อปึงเถ่ากงมา หรือศาลเจ้าแม่ทับทิมค่ะ เป็นศาลเจ้าติดกับสายน้ำคลองบางขวางและและเจ้าพระยาสายน้ำแห่งประวัติศาสตร์ เป็นที่ตั้งเมืองท่าที่สำคัญนะคะ คือเมืองอโยธยากรุงศรีอยุธยาราชธานี กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร และกรุงรัตนโกสินทร์ สำหรับเมืองนนทบุรีนะคะ ก็เคยเป็นเมืองท่าที่สำคัญสมัยอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาค่ะ เพราะอุดมสมบูรณ์ด้วยสวนผลไม้เมืองนนท์ค่ะ ลำดับและขั้นตอนการไหว้นะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ จุดแรกนะคะที่เพื่อนๆจะต้องไปนั่นก็คือทีตีแปบอหรือเทพยดาฟ้าดินนะคะ บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามาทำบุญ ขอพรในวันนี้จำนวน ห้า ดอกค่ะ จุดที่สองที่แปะกงแปะหมานะคะจำนวน ห้า ดอกค่ะ และจุดที่สามนั่นคือนายทวารหรือประตูศาลซ้ายและขวาด้านละหนึ่งดอกค่ะลำดับที่สี่นะคะ ปักธูปที่กระถางประธานจำนวน สิบสี่ ดอกนั่นเองค่ะ ศาลเจ้าปึงเถากงมานะคะ หรือศาลเจ้าแม่ทับทิมค่ะ เป็นอีกหนึ่งศาลที่เราพบข้อความที่ซุ้มประตูนะคะ ซึ่งเราเห็นแล้วก็เกิดความประทับใจมากๆเลยค่ะ ที่เขียนข้อความว่ามาดีไปดีมีสุขนั่นเองค่ะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันครอบครัวนะคะ ไอซ์ก็ได้พาครอบครัวค่ะ เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกชายนะคะ มาทำบุญค่ะ ตามเทศกาลแล้วก็สืบสานประเพณีไทยนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่องไปดีมาดี Channel หนึ่งเก้าสองแปด ของเรานะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย